อาจารย์เจ้าคะ
ว่าไงหรือ
พอดีข่อยติดใจณหน้าดักอาจารย์หลาย ผัวข่อยกลับมาโอ้โหจัดสู้มือเลยค่ะ
จัดถุงมือใช่ไหม
โอ้ย จ้ะถึกใจหลายข่อยก็เลยอยากให้อาจารย์เจิมไหมผัวเสด็จจัดมือละสามเถื่อ
อ๋อได้ได้ได้จัดใหม่ใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
ได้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 
ฟ้าวๆในเด้อค่ะ
อืม
ข่อยไปตับปวดฉี่จะใส่บ่หูจ้ะ
ไปก่อนไหม
บ่เป็นหยังเจ้าค่ะให้อาจารย์ลงให้ก่อน
ลงให้ก่อนเหรอ
จ้ะลงให้ไวๆ
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวอาจารย์จะเร่งให้เป็นกรณีพิเศษเลย ป๊าด พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะ โอ้ย โอเคแล้วเนาะ ไป
อาจารย์โอ้เมื่อกี้ ลงดักดีแท้อาจารย์เฮ็ดดีมากเจ้าค่ะ
แต่คราวหลังอะ ไปขี้ก่อนแล้วค่อยมานะ ไปไปไป
เจ้าค่ะ งั้นคอยไปขี่ก่อนนะ ไปละ
คราวหลังนะจะมาหาอาจารย์อะ ไปขี้มาก่อนนะ มันคือแสบปากแท้